ไอ้นี่อะไรวะ
รวยว่ายน้อง
เกมผมเกม
เอาไอ้เหี้ยบริจาคเอาควยอะ เอาเงินกูคืนมา
เฮ้มึงอะ มึงก็กล้าตายบนตีตัวตายบนตีติ๊ก
ไม่มีทางน้อง
เดี๋ยวกูจะล็อกเก็บโปซิฟิกมึงไอ้สัตว์
ติ๊ก
ด่านด่านด่านซิกตอนแปดสิบอาจจะเจออีกนะ
เฮ้ยก้าวเดี๋ยว ไอ้ที่กูโดนที่กูโดนที่นั่นหลอกอ่ะมึงเลือกกูเหลือเหลือที่เดียว เฮ้ย
เฮ้ยมามามา
จังหวะนี้โอ้ โปซิฟิกเป็นของกูแล้วโง่
ไม่
มากี่
ไม่กันไม่กัน
โปซิฟิกกูเป็นของกูแล้วโง่ เจ๊กูไอ้สัตว์
ไม่กันเขนเยอะว่า
อืมตอนนี้รวยมากเลย
พี่ ไม่กันเขนเยอะว่าไอ้ใคร
ตอนนี้รวยมากเลยเหมือนเหมือนลงหุ้นไป
เดี๋ยวนะ
พี่ก้าว มันมันต้องถือ
ตู้เมื่อกี้เป็นของมันใช่ไหมตู้เมื่อกี้
พี่ก้าวไม้กางเขนมันต้องถือพี่มันไม่ต้องไว้กับตัวมันต้องถือ
ไม่ใช่
พี่พี่พี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์ไปดูไปดูห้องไปดูเลขประตูเมื่อกี้นี้ก่อนเออแล้วก็ไป
พี่
อืม ไปดูเลขอ่า
เลขเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ามา อ่า
เลขเหี้ยอะไรวะ
ดูดูดู
ไม่ไม่เต็มเลยนิดเดียว
โอเคงั้นโอเคงั้นงั้นงั้นใช้ไปเถอะใช้ใช้ใช้ไปเถอะ
ไม่ต้องใช้หรอกเรื่องใหม่ไม่ต้องใช้หรอกเรื่องใหม่
ดูจากระยะมันเลี้ยวมาทางนี้โอเคพี่ว่าห้องนี้ชัวร์ดูอย่างดวงพี่แล้ว ฮะ
อืม
อะไรเนี่ย
กระดูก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 นู้นกระดูกดุกอะ
แล้วก็ดูโอเค
อืมกระดูกดูไปนะโอ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
กระดูกหมา
อุ้ยอะไรวะ
มีอาจจะมีแบบพวก แผ่น
อุ้ย
พลาสเตอร์พลาสติก
มีทองพี่มีทองอย่างเดียว
โอ้เงินโอ้
มีเป็นทอง เลยอะ
โอ้เลือดโอ้
เออ
โอ้เพิ่มแค่นี้ ซื้อมาทำไมวะ ฮะ
สองร้อยห้าสิบกูยึดแม่
ต้นไม้
หมดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยต้นไม้เพิ่มเลือดโอ้
มาเพิ่มเลือด
สมุนไพรพี่เวียติดสมุน
อืมเสพยานะ
สมุนไพรเสีย พี่ไก่ให้เวียลองเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่งพี่อาจจะมีของดีนะพี่
เฮียกูเสียดายน้ำยาวิ่งกูมากเลยสองอัน หมดเลย
เฮ้ย
หายหมดเลยทุกอย่างเลย แผงทั้งแผงกู
ตาที่ลูกตา อันนี้ลูกตานี่ลูกตาไม่มีผีไม่มีผี
พี่
นี่เป็นด่าน
พี่เบียร์ ถือไม้กางเขนไว้
น่าน่าจะเป็นด่านมากกว่า
เฮียมึงใช้ไฟฉาย
เฮ้ย
ไฟฉายกูมัน
ห้องอะไรทำไมไม้มันแตกเงี้ย
โดนโดนโดนซิก
โดนซื้อ
ไอเบียร์ใช้ไฟฉายเชื่อกู
เฮ้ย
จะใช้
ไม่ไม่ขายจากใครผมอยากรู้มากเลยพี่กา
ไฟฉายมันโดนบัฟมาอึดขึ้นอ่ะ
เออ
ใช่
ไม่เอาเฮียมึงก็ต้องใช้ไฟแช็กก่อนดิไม่มีอะไรน้อยก็ใช้ไปก่อนโอ้โหห้องเดียวมึงเลยปะเนี่ย
เบียร์ ที่แบบ เยอะมาก
แบบเดียวกันเลยพี่
พี่เบียร์มุดท่อ
อื
นี่เป็น
ม
นี่เป็นหนูทอหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไฟฉายโอ้โห
พี่เบียร์
โอเคใช้เลย
พี่เบียร์ซิกหลังพี่ไอ้คืออ่าอะไรวะตัวหนึ่งอะอยู่ข้างหลังพี่อะ
อะไร เฮ้ย เชื่ออะไรวะ
ไอ้ควายโอ้ยควายไม่เห็นอีกไอ้ควายเอ้ย
อะไร ก็ก็ก็จะขึ้นมาดูไงว่ามีที่อะไรเปล่า
เอากล้องกูดับเลย
แม่งแมงมุมไอ้เหี้ย
แม่ แม่บ้านเขียนปกปัดเป่าแมงมุมได้นะพี่
ก็อ๋อเฮ้ยก้าวก็คือก็ก็คือไอไอไอเหี้ยต้นไม้เมื่อกี้ก็คือไอเหี้ยเวลาเลือดลดอ่ะไอเหี้ยมันจะฮิวไอเหี้ยมันจะฮิวเลือดให้ด้วย
ใช่
โคตรดีอ่ะเอ้ยอะไร
เต็มเลยปะ
เต็มเลยอ่ะไม่ไม่ไม่เหี้ยมันฮิวตลอดเลยอ่ะ
มันมันมันเหมือนมันเหมือนใบใน
อ้าว
Resident Evil อะพี่นั่นแหละ
ไม่ไม่มันคือใบกระท่อมมันมันคือใบกระท่อมไอ้เค
ที่เราเสก
ดูแลดีเลยน้อง
ว่า
ตายแล้วรีบๆออกมาได้แล้วมึงเนี่ย
ไอ้ กูหาอยู่นี่ไงไอ้เหี้ย
ถ้ามึงใช้มึงจะเมาไว้ไอ้ใบกระท่อมอะมึงใช้แล้วมึงจะเมาไว้มึงจะลืมค่อยลง
กูว่ามันอยู่ห้องนู้นแหละมันไม่ได้อยู่ห้องนี้หรอก
ถ้าใบกระทำใช้มันจะดี
พี่พี่ เห็นแสงสีฟ้าพี่เห็นแสงสีฟ้า
ไม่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 มันเป็นมันมันเป็นประตู
ได้
เนี่ยเป็นประตู
ตรงนี้เลย
นั่นแหละมันออกไปทางนั้นแล้วก็ไปขึ้นทางนั้นใหม่ไง
เอาเลย
อืมอืมแสงสีฟ้าบอกทาง
ทางเดิม
เดิมเดิม
มึงเดินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยตาบอดสีหรือยังไง
นี่ไงโอ้ไอ้เหี้ยมันก็ต้องไอ้เหี้ยตกใจหมด
อะไรวะ
โอ้ โอ้ ว้าว
ร้านขายของอาจจะอยู่อีกด่านหนึ่งนะ
กูไป ไปเถอะไอ้เหี้ยเนี่ย
ตาย โดนตายนะ
กูจะตายห่าจะได้สิ
กูไม่มีอันเปิดได้สักอัน
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีพี่ลูกกระตาลูกกระตา
ก็อดเดวิด
ไม่เห็นเอออย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจไว้ให้เขียน
ถือถือว่าเป็นการป้องกันด่านสอง
อุ้ย
ตัวนี้ไม่ชื่ออะไรนะรักใช่ปะ
ลัดลัดลัด
รัฐ แอมบัสที่
เกลียดไหม
มันชื่อแอมมันชื่อแอมบัส
โอ้โห
พี่ก้า
ห้องเดียวมึงเลย
เออ
เย็นเราหันล่าง
เชื่อกูประตูนั้นเลย
เนี่ยเหรอ
ไม่ไอ้ฝั่งนู้นอีกฝั่งนึงฝั่งขวามึงฝั่งขวามึง
ขวา
ขวาขวาเออนั่นแหละประตูนั้นแหละ
เฮ้ยแต่ว่า
พี่เบียร์
แต่ว่าทางนู้นมีสมุดนะ
ว่าว่าเราเปิด
พี่พี่พี่เบียร์เข้า
พี่เบียร์
พี่เบียร์พี่เบียร์เข้าไป
มันมีรูปฝั่งนู้นเลย
ผมว่าลองเปิดตรงกลางให้ลองเปิดตรงกลางไหม
ไม่ไม่ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลยพี่จำได้มันมีรูปไปเลยไปสิบสี่แล้ว
โอเค
ห้องนี้กลิ่นเหม็นนะเว้ย
มึงเดินเข้าไปเปิดเถอะมันไม่มีพ่อ
ว้าย บอกแล้วกลิ่นมันเหม็นนี่อ่ะ อืม
ตรงกลาง
ดูโอ้
กลางพี่เบียร์
เลือดเพิ่มเรื่อยๆเลยว่ะ
ผมว่าตรงกลางพี่ผมว่าตรง พี่เบียร์ผมว่าตรงกลางผมว่าตรงกลาง
ไอ้
ลองลองดู
ไอ้ไอ้
ว่าใช่
ไอ้งานรอไปนึงได้ไหม
อ่า
<laughs> เพิ่มเลือดอยู่
อ่าจำ
แล้ว
ไม่ไม่จำเลขห้องก่อนหน้านี้ได้ปะล่ะจำเลขห้องก่อนหน้านี้ได้ปะล่ะ
ผมว่าตรง
จำได้พี่จำได้ อ่ะพี่ไม่บอก
ก่อนก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ประตูที่นี่นะพี่มันไม่เห็นหรอกประตูที่นี่
ไม่ต้องกลับไปดูแน่มันปิดไปแล้ว ตรงนั้นแหละเดินไปเถอะ กูไม่หลอกมึงซับซ้อนหรอก
ประตูไหน
ตรงกลางพี่พี่เบียร์ไปตรงกลางเลยไปตรงกลางเลยพี่
กูห้องมันมาจากทางโน้นกูกูทางดีว่ะ
ไม่ใช่ อืมตรงนั้นแหละ
ว้าย
เขาบอกว่าตรงกลางว่าแต่ทีแรกเลยก็ไม่ฟัง พี่เบียร์คือผมดูอย่างไรนะพี่พี่เบียร์ตรงกลางอ่ะมันเป็นล็อกเกอร์ไงแต่ข้างๆอ่ะไม่มีล็อกเกอร์ผมคิดว่าที่มีล็อกเกอร์อะไรผมก็เลยบอกตรงกลาง
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
น้องคนมันจะโง่โง่ทั้งสองกันน้องเข้าใจไหม โง่ทั้งสอง
<laughs> อะไรเป็นควยอะไรวะ
แป๊บนึงไปแปรงฟันรอถึงเมื่อไหร่
เออเดี๋ยวกูไปเยี่ยวแล้ว
ยาวเอาหนึ่งร้อยเลยพี่
เออเดี๋ยวพี่เล่นอะไรนะ
ว่าได้ตายก่อนอ่ะตายด่านที่กูตายอ่ะเชื่อกูป่ะตายด่านนั่นแหละ กูตายอ่ะ
ไม่กดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
เราไปแดกเยี่ยอะไรวิตามินซี
กดผิดอะไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่อยากใจอ่ะ
ลิ้นชักมีพี่ลิ้นชักข้างๆห้องก็มีอ่ะไม่ใช่
โง่ปะแหละไอ้ยี่นี่มันโง่ไงโง่จุ๊บหาย
ไม่หนักหัวพ่อมึงหรอกเอาเวรละประตูไหนแล้วเนี่ย
ประตูหน้าประตูหน้าประตูหน้าเร็วๆเดี๋ยวมันมา
แป๊บแป๊บ
ว้า ประตูหน้าวะ
เลือดพี่ใกล้หมดยังเลือดพี่ใกล้หมดยัง
อย่างอย่างอย่างพี่พี่พี่เลกบานเลย
โคตรควายเลยถามเริ่มผิดเลย
เหมือนมีคนบอกประตูหน้านะ โอ้โห
โอ้
ไอ้กลัวประตูนี้
ไอ้ไอ้
ใช่ใช่
อ่า อ๋อถ้าพี่หลบตู้พี่หลบตู้พี่มาหลบตู้ได้พี่พี่เมียนอนเลยพี่มาหลบตู้พี่นอนหาผมตู้อะ
มากูพร้อมแล้วกูพร้อมวิ่งแล้ว
ถ้าออกตู้บ่อยๆอ่ะพี่เชื่อกู
อืมเหนียว
กูบอกเลยว่าโคตรเร็วแวบ
กูติดติด ถือไม้กางเขนไว้
เฮ้ยมึงถือไม้กางเขนแล้วมึงหันออกเลยมึงหันไปหามันเลยเบียร์มัน
ไม่เอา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 เปลืองเปลือง ไอ้ลูกกระตายยี่อะไรเยอะแยะวะ โอ้
เฮ้ย
โอ้ระดับนี้แล้วไอ้น้องไอ้เหี้ย คนก็ก็ก็แบบว่าคนมันเคยเล่นมาก่อนอะเนอะอืม
ไป ตัวพี่
ได้เวลาถือไม้กางเขนกับแอมบูธแล้วพี่
ไอ้บุตร เฮ้ย ว้า
เออ
พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เบียร์ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยอืมไม่ใช่ไม่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไม่มามาเบียร์มันมา
เฮ้ย
มามาที่ปลอดภัยไม่มีไม่มีไม่มีเมื่อกี้ไม่มี
เฮ้ยแอมบุต
ติดตายเฉย เดี๋ยวละ
โอ้ รักรักรักพุทธวิด
แอมบัส นี่แอมบัสพี่นี่บัส
เฮ้ยทำไมห้องมันเป็นอย่างเงี้ย
มันโดนพี่ได้เห็นรอยเล็บไหมพี่ว่ารอยเล็บใครอ่ะ หมา
แมว
เฮ้ยอีกแล้ว
ไดโนเสาร์
ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มี
อันนี้หลอกเฉยๆไอ้ไฟพิษมันจะเยอะเพราะว่าไอ้นี่ไงไอ้ด่านไปกลับอ่ะ
ฮอฮอพี่ฮอฮอฮอ
เอออ๋อไอ้ที่มันเป็นเครื่องบินอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เฮลิคอปเตอร์พี่นะ
เดี๋ยวจะมารับมึงเนี่ยจากโรงแรมเนี่ย
ฮอรู้สึกจะเอาออกไปแล้ววะฮอหรือไม่มีแล้ว
รับไป กันอ่ะแต่กูมี achievement อ่ะ
อืมน่าจะเป็นอาชีพเก่า
กูเลยทัน
เชี่ยตกใจหมดไอ้สัส
ยังไม่ใครเจอเลยอะฮอ
พี่จะเป็นคนแรกกันน้อง
อืมดูมึงเล่นตายคนแรกเหมือนกันเล่นครั้งแรกก็ตายครั้งแรกเลย
ไอ้สัส
อ่านั่นแหละมินิกี
หกพี่แปดสิบหกพี่เบียร์แปดหกพี่แปดสิบหกแปดสิบหกแปดสิบหก
อ่านที่ตรงนี้แหละ ไม่ไม่ไปทางนั้นไปทางนั้นถูกแล้วเออ
เฮ้ยไอ้บุตร
เออ
มึงถือไว้เลยมึงถือไว้เลย
ที่ไม่มีไม่มีมันไม่มา
เนี่ย
มันไม่มา
กูไม่เห็นแอมอีกแล้ว
เออ
กูไม่เห็นแอมบุ๊กกูไม่
อ๋อ
นะ มันไม่มา ย้อนไม่ย้อนมันไม่ย้อนแล้วไม่ย้อนแล้ว
โอ้ยเสียเติร์ดอ้าว
ไม่ย้อนไม่ย้อนแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กดปิดกดปิด
ไปแล้ว
ไปเลย
กดปิดกดปิด
ไปเลย
กูจะโอ้ยถึงดันร้อยแล้ววันดู
โอ้ยไง
เอ้ยไม่ห้าร้อยเลย
จะถึงดันร้อยแล้วน้องเหี้ยโคตรตึงอ่ะ
ผมเสีย เออเออเออพี่รีบใช้
พอดีเออพอดีแบบแบบว่าขโมยของคนหนึ่งมานะ ที่มันแบบเงินหกร้อยอ่ะ
รีบรีบใช้รีบใช้ไม้กางเขนก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้กับพี่เ
ได้เลยน้อง
แล้วก็โดนรัดตายนะที่แม่งเขียนแต่ก็ตายเพราะโดนรัด
รัดรัดมันกำจัดได้แอมบุตก็กำจัด
เอาค้างเอาเกมเอา เอาเกมค้างเอา เอาเอาเฮ้ย เอาเกมค้างเอา
กูเห็นตัวมัน
เอาเฮ้ย
เอายังยังยัง
กูเห็นตัวมัน เอา
โอเคมาละ
เอามาวะ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ไม่ต้องเลย
อ่าเก้าสิบ พี่เบียร์เก้าสิบ
กูกระตุก
มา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 ปะเดี๋ยวไป
เก้า พี่เบียร์เก้าเก้าสิบนะเก้าสิบจำเขาไว้เก้าสิบ
เฮ้ย เฮ้ยปัดเป่าสิจุไรขับไล่พี่เอา นี่ไอ้นาง ว้า ว้ากูโดนทุกอย่างเลยอะ
โคตรโคตรเลยน้องมันก็พูดอยู่ว่าทางปิดว้า
ไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย
อ่านอ่านอ่าน เท่าไหร่อ่ะอ่านเลขข้างหน้าใช่ไหม อ่านเลขข้างหน้า
เมื่อพี่เบียร์
ไม่จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอย่างเดียวเลยน้องไม่ก็แหกปากพูดไปไอ้ยี่ที่ก็จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เฮ้ยห้องอะไรอะห้องอะไรอะ
เอาดอกไม้เห็น
อุ้ยเอ้ยอะไรอะเอ้ย เอ้ย
ระวังมันจะมีขาพี่สองพื้นสองพื้นสองพื้นระวังสองพื้นสองพื้นไว้มันจะมีไม้โง่ๆแย่ขาอยู่
เฮ้ยมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
พี่ สองพื้นไว้สองพื้นไว้ มองพื้นไว้
เดินตรงไปเดินตรงไปตรงไปเลยตรงไป ทำไมกระตุกจังวะมึงอ่ะ
ก็ตุกชิบหายเลยอะ
เรื่องกลาง
ทำไมกูเห็นมึงเดินอยู่กับที่ว่ามูนบอลอะตึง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 
สภาพตอนนี้พี่เบียร์แบบรับทุกอย่างอะ ด่านร้อยมีเงื่อนไขมามีเงื่อนไขใหม่มา มีเงื่อนไขเลย
โอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยพี่ไม่
ไฟฉายจะหมดโอ้
โดนมันเลยแต่ตายไม่เชื่อผม
ทำไมกูเห็นมันกระตุกจังวะ
ไอ้กูมองไม่เห็นอะไรเลยอะเก้ามืดมาก
อืมมึงดูดิ
เฮ้ยอะไรก็ได้กระดาวะ
เบียร์ข้างล่างระวัง
ระวัง ระวังนะพี่อาจจะมีรัดมานะ
โอ้ไฟฉายหมดจีสัน เฮ้ยตายแล้วตายแล้วกูรัดมาไอ้เหี้ยไม่พูดไม่ทันขาดคำเลย
ขอแป๊บนึง
กูจะถึงด่านหนึ่งร้อยแล้วอ่ะ
แค่นั้นนะไปเอาโค้ดใหม่ก่อน
แล้วมา
รัด
เดี๋ยว
รัดรัดรัดด่านกลับมาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นนอนแล้วมัน